สวัสดีจ้า เจอกันจ้ากับพี่นุ่นมื้อนี้ก็มาทักทายสวัสดีเพื่อนๆคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้อยู่ฮอลแลนด์ก็ขอบรรยากาศ <laughs> อยู่ฮอลแลนด์ก่อน <laughs> พ่อใหญ่พี่นุ่นละไอเจ็บคอบ่เป็นหยังจ้าไอได้อยู่ <laughs> ว่าหิมะจะตกก็บ่เห็นตกเลยจ้ะพี่นุ่นก็เฝ้าได้แต่เฝ้าอยากเห็นหิมะลงคือ ประเทศอื่นเห็นเพื่อนๆลงคลิปเล่นหิมะแล้วก็อยากมีโมเมนต์นั้นเนาะค่ะเนาะก็อยากเล่นหิมะนำเพิ่น <laughs> แต่ว่าก็ เบิ่งหมู่ไปก็แล้วกันมันเพราะว่าประเทศนี้หาหิมะตกยากจ้ะฮอลแลนด์อยู่มา5 ปีพี่นุ่นเห็นครั้งเดียวที่ตก หลายๆจ้ะตกปีเดียวที่มันขาวเต็มไปหมดเลยนอกนั้นก็ตกแป๊บเดียวแล้วก็ละลายไปเลย มื้อนี้เนาะค่ะพี่นุ่นก็จะมาให้สัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าเฮาจะรวยหรือจะจนนั่นเองจ้ะลองเช็คตัวเองเบิ่งนะคะ ว่าเฮามีสัญญาณแบบนี้บ่ถ้าเฮามีสัญญาณแบบนี้แสดงว่าเฮาจะรวยหรือว่าเฮามีความรู้สึกแบบนี้แสดงว่าเฮาต้อง ชีวิตก็สิอยู่แค่นั้นนะจ๊ะ อันแรกเนาะค่ะเนาะสัญญาณอันแรกก็คือ คนที่เขาจะรวยนี่เขาจะมองเห็นโอกาสได้จ้ะ เขาจะมองเห็นทุกวิกฤตที่เกิดขึ้น เขาจะเปลี่ยนวิกฤตว่าง่ายๆให้เป็นโอกาสเขาจะมองเห็นว่า มันสำเร็จมันเป็นไปได้ ซึ่ง คนล้มเหลวจะมองเห็นแต่ปัญหาจ้ะ เรา คนรวยเขาจะสมมุติได้จ้ะสมมุติแต่เรื่องดีๆแต่ว่าคนจนนี่จะสมมุติแต่เรื่องบ่ดี คือขอแก้ตัวขออ้างว่าง่ายๆเลยในทางที่บ่ดีอะค่ะคือคอมเพลนไว้ก่อนคือจ่มไว้ก่อนทั้งที่บางครั้ง ยังบ่ได้ลงมือทำเลยบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าก็ มองเห็นปัญหาไว้ก่อนอันนี้เรื่องจริงเลยจ้ะเพราะพี่นุ่นเจอมากับตัวของพี่นุ่นเลยคือพ่อของพี่นุ่นนะจ๊ะ เวลาเฮาจะเฮ็ดอีหยังสิก็สิ คิดทันทีเลยว่า ถ้ามันไปบ่รอดหั้นเด้มันเจ๊งหั้นเด้มันขายบ่ดีหั้นเด้ สิบ่เสียเงินถิ้มบ่น่ะเห็นบ่ คือเฮาไปโฟกัสเรื่องบ่ดีไว้ก่อนปัญหาไว้ก่อน แล้วคนที่อยากจะลงทุนอยากจะเฮ็ดอยากจะสร้างก็ ใจก็เริ่มบ่มั่นใจในตัวเองแล้วเด้บัดนี้ ซึ่งตอนนั้นพี่นุ่นก็ยังบ่ทันได้รู้เกี่ยวกับ วิชาความคิด คือกฎแรงดึงดูดเนี่ยจ้ะซึ่งมันก็คือความคิดของเฮานั่นล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตของเฮาจะเป็นไปตามความคิดของเฮา ตั้งแต่พี่นุ่นได้ศึกษาเรื่องนี้มาพี่นุ่นก็เลยเป็นคนที่ว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองกล้าตัดสินใจนะจ๊ะ แล้วก็ชีวิตของพี่นุ่นก็ก้าวกระโดด ขึ้นอย่างเห็นทันตาเลยจ้ะ จากงานที่พี่นุ่นทำ เปรียบเทียบเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะจ๊ะ รายรับของพี่นุ่นก็ 4 ปีที่แล้วแย่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าความคิดของเฮานั่นเอง ที่เฮาคิดว่า เศรษฐกิจบ่ดีแน่ เฮ็ดบ่ดีแน่ เฮาทำงานบ่ดี หรือว่าเฮายังบ่ดีพอ พี่นุ่นก็สิคิดแบบนั้นนะคะ ซึ่งมาตกมาปีที่แล้วนะจ๊ะเนาะ พี่นุ่นก็เปลี่ยน mindset ของพี่นุ่นใหม่ แล้วก็คิดใหม่ คิดบวก คือ เฮาปรารถนาเอานำนะคะเนาะ เฮาก็เชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งรายได้ของพี่นุ่นมันก็ขึ้นมาเท่าหนึ่งเลย อย่างเห็นๆเลย ซึ่งพี่นุ่นปรารถนา พี่นุ่นตั้งเป้าอะค่ะ ว่าอยากได้เงินเดือน เดือนละเท่านั้นเท่านี้ มันก็เป็นจริงจ้ะ ถ้าเฮาเชื่อ เฮาศรัทธาในความสามารถของตัวเอง ในคุณค่าของเฮานะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเลยจ้ะ เพราะฉะนั้นพี่นุ่นอยากจะเอามาแบ่งปัน แล้วเอามาแชร์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ mindset ของเฮานะคะ แล้วสัญญาณอันที่สองนะจ๊ะเนาะ คนที่เขาจะรวยไปข้างหน้า เขาก็มีเป้าหมาย ก็คือที่พี่นุ่นบอกให้ฟังว่าพี่นุ่นอยากได้นั่นอยากได้นี่ ตั้งเป้าหมาย ซึ่งก็สำเร็จไปหลายอย่างแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ การที่เฮามีเป้าหมายในชีวิต มันเฮ็ดให้เฮารู้ว่า เฮาจะเดินทางไปทางใดนะคะ เฮามีเสาหลัก เว้าง่ายๆเลย เฮามีจุดยืน เฮามีแผนที่ เพราะคนเฮานี่ถ้าบ่มีเป้าหมายในชีวิต เฮาจะเดินแบบสะเปะสะปะเด้จ้ะ เพราะว่าการใช้ชีวิตในแต่ละมื้อ ถ้าเฮาบ่มีเสาหลัก สิ่งที่เฮาต้องการ สิ่งที่เฮาอยากจะทำ อยากจะได้ เฮาก็จะดึงดูดสะเปะสะปะค่ะ เข้ามาในชีวิตของเฮา เหตุการณ์สถานการณ์แน่ คนบ่ดีแน่ สิ่งบ่ดีเข้ามาแน่ มันอยู่ที่ความคิดของเฮา เฮาต้องเปลี่ยนที่ mindset เปลี่ยนที่ความคิดของเฮานะจ๊ะ คิดบวกค่ะ ขอบคุณไปโลด เวลาที่เรื่องบ่ดีเข้ามาในหัวเฮา ขอบคุณสิ่งที่มันเข้ามาเฮ็ดให้เฮาได้เรียนรู้ เฮ็ดให้เฮาได้พัฒนาตัวเองแบบนี้จ้ะ คือเฮาต้องมองโลกในแง่ดี แต่ว่าก็บ่แม่น คิดบวกตลอด เฮาต้องมองคล้ายๆว่าเหตุการณ์ เฮาต้องแก้ไขไปตามสถานการณ์นะคะ คือสถานการณ์มันแย่ เฮาก็แก้ไขไปในทางที่มันดีนั่นเอง แบบเนี้ยจ้ะ แล้วอัน ที่สามนะคะ คือคนที่เขาจะสำเร็จนี่ คนที่จะรวยจ้ะ เขา กล้าที่จะฝันใหญ่จ้ะ กล้าที่จะ คิดว่าเขาต้อง เฮ็ดได้ ไปได้ ทำได้ ซึ่งคนที่จน พี่นุ่นว่าคนจนเลยจ้ะ บ่กล้าฝัน เพราะว่าหยัง เพราะว่าคิดว่าตัวเองบ่ได้เรียน จบสูงคือเพิ่น บ่ได้เป็น บ่มีใบปริญญาคือเพิ่น บ่มีนั่นมีนี่คล้ายๆว่าบ่เห็น เขาจะมองบ่เห็นโอกาสจ้ะคือเขาจะมีข้ออ้างให้กับตัวของเขาเอง เขาก็จะบ่กล้าพัฒนาบ่กล้าลงมือทำบ่กล้าที่จะตัดสินใจเฮ็ดอิหยังนะคะแล้วก็บ่กล้าฝัน มันก็เลยเฮ็ดให้ชีวิตของเรานะคะอยู่แบบเนี้ยค่ะ อยู่เหมือนเดิม อยู่กินแบบใดก็อยู่แบบเดิม มีหนี้มีสินก็สิอยู่เหมือนเดิมจ้ะก็สิกู้เขามากินมาใช้อยู่แบบเนี้ยจ้ะเพราะว่าหยังเราบ่มีเป้าหมายในชีวิตเราต้องคิดว่าเราต้องหมดหนี้สิเราต้องคิดว่าชีวิตเราต้องดีขึ้นแล้วก็ตั้งเป้าหมายเอา แล้วต้นเหตุของหนี้มันเกิดจากหยัง เกิดจากการที่เราบ่รู้จักเก็บแม่นบ่การที่เราใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแม่นบ่หรือว่าเราบ่วางแผนในเรื่องนี้ค่ะ มันมีอีกเยอะแยะเลยค่ะในการที่ควบคุมตัวเองควบคุมเรื่องที่เข้ามาในชีวิตของเราค่ะเราต้องเป็นคนที่ว่ามีสติรู้จักควบคุมบ่ว่าจะด้านอารมณ์ด้านความคิดด้านการกระทำมันต้องเรียนจ้ะมันต้องศึกษาเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นมื้อนี้พี่นุ่นก็เอามาฝากแบบเนี้ยจ้ะคืออยากให้ทุกคนนะคะ เปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองแล้วก็ลงมือทำเนาะค่ะแล้วก็ขอให้คิดบวกขอให้คิดถึงแต่เรื่องที่ดีอย่าไปคิดถึงปัญหาบางครั้งมันยังบ่ได้เกิดขึ้นเลยเราก็เอามาคิดเอามากังวลไว้ก่อนมีเยอะมากเลยค่ะ คนไทยเราแล้วก็คนทั่วโลกเลยจ้ะบ่แม่นแต่คนไทย ส่วนมากจะสมมุติแต่ปัญหาบ่สมมุติเรื่องดีเดะจ้ะสมมุติปัญหาถ้ามันเกิดจั่งซั้นจั่งซี้คนที่เขาจะรวยเขาบ่สมมุติแบบนั้นจ้ะเขาสมมุติว่าเขาจะมีอยู่มีกินเขาฝัน เขามีจินตนาการเขาเห็นภาพของเขาว่าเขาจะต้องไปถึงจุดนั้น เขาเห็นภาพว่าเขาได้ตรงนั้นตรงนี้ คนในครอบครัวของเขาจะยิ้มจั่งใดจะมีหน้าตาแบบใด จะมีความสุขแบบใดจะพาไปเที่ยวแบบเนี้ยความคิดมันแตกต่างกันเลยจ้ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่นุ่นก็เอามาฝากแค่นี้เนาะจ้ะเนาะเว้าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆเพื่อบางทีมันอาจจะเป็นความรู้หรือว่ามีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาตัวเองอยู่ว่าความคิดของเราตอนนี้เป็นแบบใด ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเนาะค่ะเนาะพี่นุ่นก็อยากจะให้ทุกคนมีอยู่มีกินร่ำรวยชีวิตดีไปข้างหน้าบ่แม่นว่าเราสิย่ำอยู่กับที่หรือว่าอยู่แบบเดิมๆไปเมื่อๆค่ะ ชีวิตมันบ่มีความหมายค่ะถ้าอยู่แบบนั้น เกิดมาทั้งทีต้องใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าต้องลองไปโลดลงมือทำไปโลดฝันไปโลด บ่มีผู้ใดมาห้ามเฮาดอก ฝันอยู่ในใจ เว้าอยู่ในใจของเฮาค่ะ เพราะว่านี่เฮานี่ล่ะคือตัวตนของเฮา คือจิตวิญญาณของเฮา คือคนที่เฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกิน ก็เฮาต้องเริ่มที่ตัวของเฮาล่ะค่ะ ถ้าเฮาสำเร็จแล้ว เฮาค่อยไปแบ่งปัน ค่อยไปช่วยเหลือคนอื่น แบบเนี้ยจ้ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่นุ่นก็เอามาฝากแค่นี้จ้า ก็ด้วยรักและหวังดีกับทุกคนค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีจ้ะ.